ท่อมเล็กไปเปล่า
ข้ามถ้าเมื่อไหร่ไม่ทันก็ข้าม ปีนี้ยังครับปีนี้ยัง ถ้าน้ำเต็มคลองนี้
ถนนนี้มันเข้าทางเข้าหมู่บ้าน
ใต้กรมทรัพยากรนะกรมทรัพยากร เพราะเขาทำตรง
สองช่องที่มันก็
กลายเป็นคลอง
ก็ไหลมานี่
คลองมันตันไว้เขาดินมาถมไว้ไง
ทางนู้นจะมีการ
แล้วก็ใส่ท่อนิดเดียวมันตัน
ปากน้ำทำกับนก
นี่
น้ำคลองนี้ไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับ
มันก็เลยมีการได้ถกเถียงกันเขาก็เอาไมโครมาปิดแล้วก็เอาไมโครมาเปิดอะไรประมาณนี้
ท่านนายอำเภอพูดถึง สถานการณ์น้ำเมื่อคืนนี้นะครับมันเป็นยังไง
ครับเมื่อคืนนี้นะครับในพื้นที่ของอำเภอวังสมบูรณ์เนี่ยก็มีปริมาณน้ำฝนตกหนักนะครับ ช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะวันที่ 7 กันยายนนะครับก็ส่งผลให้มีน้ำท่วมทางหลวงสาย 317 บริเวณหมู่ 7 บ้านซับภูนะครับตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์ ก็น้ำท่วม ข้ามทางหลวง ทำให้ รถยนต์เนี่ยไม่สามารถผ่านไปมาได้สะดวกนะครับก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ชุดกู้ภัย แล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยมันช่วยกันดำเนินการจราจรเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าน้ำท่วมได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะก็ลดระดับลงนะครับเป็นน้ำหลากมาจากภูเขานะครับ วันนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็ได้สั่งการให้ทาง อำเภอนะครับพร้อมด้วยทาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วย ทางหลวงชนบทและก็ทางทีมงานทางเทศบาลตำบลวังสมบูรณ์ร่วมกัน ออกมาตรวจสอบความเสียหายนะบริเวณ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำหลากนะครับก็จะมี2พื้นที่ด้วยกันก็คือหมู่ 7 บ้านซับภูที่บริเวณท่วมถนนสาย317นะครับแล้วก็จุดนี้ก็คือจุดหมู่ 12นะครับ บ้านวังนครตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์ครับก็ได้รับความเสียหายบริเวณถนนที่ เชื่อมต่อ2หมู่บ้านนะครับหมู่ 12 กับหมู่ 13เนี่ยได้รับความเสียหายนะน้ำหลากมาทำให้ท่อแล้วก็ท่อลอดเนี่ยเสียหายครับก็จะมี2จุดที่คงจะต้องมีการซ่อมแซมเร่งด่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหมู่ 7 บ้านซับภูนะครับที่น้ำท่วมถนนเนี่ย จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับเพราะเป็นพื้นที่ต่ำนะเป็นพื้นที่ต่ำ ล่าสุดก็ได้ประสานกับทางเทศบาลนะครับ ดูแลขุดลอก ฝายที่อยู่บริเวณที่ติดกับถนนนะครับ บริเวณทางเข้าวัดซับภูนะครับจะมีฝายอยู่ตัวหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้จะมีข่าวออกไปว่า ฝายพังแล้วก็ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยผ่านฝาย แล้วก็ทำให้เกิดปริมาณน้ำมากและข้ามถนนเนี่ยจริงๆก็คือฝายเนี่ยยังไม่ได้พังนะครับแต่ว่าปริมาณน้ำมากเนี่ยมันทำให้ น้ำเนี่ยไปกัดเซาะบริเวณท้ายฝายนะครับทำให้หน้าฝาย
อ๋อ
ด้านท้ายฝายปูนที่อยู่บริเวณท้ายฝายเนี่ยแตกออกนะครับก็เรื่องนี้ก็ได้แจ้งให้ทางเทศบาลเนี่ยได้จัดงบเร่งด่วนงบประมาณเร่งด่วนในการที่จะซ่อมแซมนะครับบริเวณ ปูนที่อยู่ด้านท้ายฝายเนี่ยให้สามารถใช้ได้นะครับในช่วงนี้นะครับเพื่อรอรับฝนปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอีก ใน ช่วงต่อไปจากนี้นะครับ แล้วก็ได้ให้ทางหลวงชนบทเนี่ยได้ช่วยขุดลอกนะครับบริเวณ
แล้ว
คลองระบายน้ำบริเวณเลียบทางหลวงแผ่นดินสาย3-7เนี่ยให้สามารถที่จะนำสิ่งกีดขวางเนี่ยออกเพื่อจะได้ระบายน้ำให้สะดวกมากมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางในการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นนะครับเพื่อรอรับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะตกมากใน ช่วงต่อไปจากนี้ครับ
เรื่องพืชผลทางการเกษตรมีผลกระทบไหมท่าน
ตอนนี้ขณะนี้เนี่ย